สวัสดีจ้ะวันหวยออก เหมือนวันนี้จะถูกหวย แต่มันยังไม่ได้ซื้อหวยเลย <laughs> มาเลิกกินข้าวมาเนี่ย ปาดผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพราปลาหมึก เดี๋ยวให้เบิง กะเพรากุ้งกับกะเพราปลาหมึกจ้า แล้วก็ไก่ทอด ชุบไก่ชุบแป้งทอด แล้วก็ หมูหมูสเต็กพริกไทยดำวาซาน โอ้ แซ่บ แซ่บบ่ซิมกัน ซิมกุ้งเป็นตัวหนึ่งแล้ว ซิมซิมกุ้งเป็นตัวหนึ่งแล้วซิมอีกกัน ยำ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  อืม แซ่บคัก
อยู่แล้ว
ครัวคุณเจิดนะ แซ่บอีหลี
อยู่แล้ว ที่แดง
มาเด้อมากินข้าวเช้านำกันข้าวเช้าตอนนี้ ซิมไก่ทอดก่อนนะ ไก่ทอด อืม
อืม
อร่อยมาก
อันยิ่งใหญ่
อร่อยจริงๆ
เยี่ยมเลย
ไม่ ใหญ่จริงๆได้ไปได้ยังไงเนี่ยต้องบอกอร่อยจริงๆ
ใหญ่มาก
ง่ายมาก
อัดคลิปใหม่เลยอ่ะ
ไม่อ่ะ
อัดคลิปใหม่เลยอ่ะ
ไม่